บ้านนี้ใครกันแน่เป็นเจ้าของ คำว่าไล่ดังกลางห้องแต่โฉนดกลับเรียกชื่อฉัน ผู้ดูแลทรัพย์สองคนต้องลงนามและหน้าท้ายสมุดหายไปหนึ่งแผ่น ความจริงข้อสุดท้ายคืออะไรรอฟังพร้อมกันจนวินาทีสุดท้ายเรื่อง โดนแม่สามีไล่ที่แต่ดันไม่รู้ว่าบ้านนี้เป็นชื่อฉันบทเรียนราคาแพง ลมเย็นพัดลอดช่องหน้าต่างไม้ กลิ่นฝุ่นเก่าอบอวลในห้องรับแขก นาฬิกาแขวนตีบอกเวลาเช้า เสียงเข็มเดินดังชัดเจนกว่าปกติ ฉันยืนกอดแฟ้มเอกสารแน่น ฝ่ามือชื้นเหงื่อ หัวใจเต้นช้าแต่หนัก ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แม่สามียืนตรงกลางห้อง ชุดไหมสีเข้มตึงแป๊ะ แววตาเรียบเฉียบเหมือนคมมีด เธอชี้ไปที่ประตู ออกไปจากบ้านนี้ คำพูดสั้นและแข็ง เงียบงันตามหลังราวผ้าม่านถูกดึง แม้แต่นกหน้าหลังคาก็หยุดร้อง พื้นไม้ส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเมื่อฉันขยับ รองเท้าแตะลากกับผิวไม้แห้ง ฝุ่นลอยเป็นเส้นในแสงแดดเช้า ฉันสูดอากาศเข้าลึก ทำไมคะ เสียงฉันเบากว่าใจคิด คอแห้งจนกลืนน้ำลายยาก กลิ่นชาเย็นบนโต๊ะเริ่มจืด เพราะเธอทำให้ลูกชายฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง แม่สามีพูดชัดและช้า ทุกคำเหมือนหินกลิ้งลงเขา หนักและไม่อาจหยุด สามีนั่งก้มหน้า นิ้วโป้งคลึงขอบแก้ว ไอร้อนจากลมหายใจของเขากระทบผิวแก้ว หยดน้ำเกาะเป็นรอยวงกลมบนโต๊ะ ฉันกอดแฟ้มแน่นขึ้น เอกสารกระทอกจนเจ็บ ไหล่สั่นเพราะอากาศหรือความกลัวก็ไม่แน่ ฝ่าเท้าชาเหมือนยืนบนพื้นเย็นของวัดยามรุ่ง ฉันไม่ได้อยากทะเลาะ คำพูดของฉันสั้นและตรง ดวงตาฉันมองไปรอบห้อง ภาพถ่ายครอบครัวแขวนเรียงราวคำตัดสิน แม่สามีขยับเข้าใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนแต่คม เธอชี้อีกครั้ง เสียงนาฬิกาดังกว่าทุกอย่าง ออกไปตอนนี้ น้ำเสียงไม่มีช่องให้เจรจา บานพับประตูสั่นด้วยลม ผ้าม่านสะบัดเหมือนธง ฉันสูดลมหายใจยาว ยืนตรงไม่ถอย แฟ้มในมืออุ่นขึ้นจากแรงบีบ สันกระดาษเสียดผิวเหมือนเตือนให้กล้า บ้านหลังนี้เป็นชื่อใครคะ ฉันถามเรียบ สายตาฉันยังนิ่ง แต่ข้างในหลายความคิดวิ่งชนกัน แม่สามียิ้มบาง ยิ้มที่เหมือนไม่ใช่ยิ้ม เธอยกคางต่ำลงเล็กน้อย เงาตกท่าพรึ่งหน้า เป็นของตระกูลฉัน เสียงเธอแน่นและมั่นใจ ภาพบรรพบุรุษในกรอบไม้เงาวับ เหมือนมองมาจากผนัง ฉันค่อยๆเปิดแฟ้ม กระดาษขาวสะท้อนแสง ปลายเล็บสัมผัสตราปั๊มสีแดงเข้ม เนื้อกระดาษหนาให้สัมผัสสาก สามีเงยหน้า สายตาเขาสั่นไหว ริมฝีปากเม้มจนซีด เสียงหายใจติดขัด ฉันวางเอกสารบนโต๊ะไม้ เนื้อไม้มีรอยขีดเก่า ขอบโต๊ะเย็นแตะข้อมือฉัน เสี้ยววินาทีนั้นทุกเสียงเหมือนช้าลง นี่คือโฉนดบ้าน ฉันพูดชัดทีละคำ แสงเช้าตกบนตราประทับ อักษรดำหนาอ่านได้ชัด แม่สามีขยับมือ ปลายนิ้วเธอแตะกระดาษ เล็บเรียวยาวสะท้อนแสง เสียงหายใจของเธอสั้นและแรง ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ เธออ่านช้าๆ ทุกพยางค์กดลงบนอากาศ เหมือนฝนเม็ดหนาเริ่มตั้งเค้า ฉันยืนนิ่ง รับรู้ชีพจรเต้นที่ขมับ ได้ยินเสียงนกกลับมาร้องอีกครั้ง แต่ทำนองแปลกไปเล็กน้อยลมหายใจของทั้งห้องติดอยู่ในลำคอเดียวกัน ผ้าม่านหยุดไหว ฝุ่นยังลอยราวกับรอจังหวะตก นาฬิกาตีก้องอีกครั้ง ชื่อที่เธออ่านเคลื่อนมาถึงบรรทัดนั้น ริมฝีปากเธอชะงักครึ่งคำ แววตาไหวเหมือนผิวน้ำถูกก้อนหินตกกระทบ สามีก็มองเอกสารอย่างลนลาน ฉันยืนรอฟัง มือยังวางบนโต๊ะ ความอุ่นจากผิวไม้ซึมเข้าฝ่ามือ ประตูยังเปิดค้างรับแสงเช้าเต็มบาน แม่สามีเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาประสานกับฉัน ในดวงตาเธอมีทั้งความไม่เชื่อและความคิดคำนวณ ปลายเสียงยังไม่เปล่งคำต่อไปริมฝีปากเธอขยับอีกครั้ง เสียงแผ่วลงกว่าที่ตั้งใจ เธออ่านชื่อเต็ม ชื่อของฉัน ความเงียบเหมือนผืนผ้าหนา ห่มทับทั้งห้อง ขาเก้าอี้ครูดเบาๆตามแรงสะเทือนในอก ฉันได้ยินเลือดวิ่งในหู แม่สามีชะงักเพียงเสี้ยววินาที แล้วเก็บสีหน้าเร็ว เธอลูบริมกระดาษให้เรียบ ปลายนิ้วสั่นน้อยจนแทบไม่เห็น สามีสูดลมหายใจแรง แก้วน้ำกระทบโต๊ะเกิดเสียงนุ่ม เขามองฉันราวกับถามคำเดียวกัน เรื่องนี้มาได้อย่างไร ฉันเอ่ยช้า พ่อของเขาเป็นคนจัดการ เอกสารโอนเมื่อปีก่อน ฉันเพิ่งได้รับต้นฉบับเมื่อวาน แสงเช้าขยับตามเมฆ เงาต้นลั่นทมไหลผ่านผนัง กลิ่นใบไม้ชื้นจากสวนเข้ามา ลมหายใจของทุกคนยังคงตื้น แม่สามียกคางขึ้น เสียงเธอกลับมาคม ทำไมฉันไม่รู้ ทำไมไม่มีใครบอกฉัน ฉันเงียบ ฟังเสียงนาฬิกานับวินาที ทุกรอยร้าวบนพื้นไม้เหมือนขีดเส้นระหว่างเรา รอยเส้นชัดขึ้นเมื่อเธอก้าวถอยครึ่งก้าว สามีลุกขึ้นช้า มือแตะไหล่แม่อย่างลังเล คำว่าใจเย็นคลอนอยู่บนริมฝีปาก แต่ไม่กล้าปล่อยออกมา ฉันเลื่อนเอกสารอีกแผ่น จดหมายแนบที่มีลายมือ หมึกสีดำโค้งเรียบ สันกระดาษพาดฝ่ามือให้รู้สึกหนัก แม่สามีมองจดหมาย แววตาเธอไหววูบ มือที่แข็งแรงแผ่วลง เธอพยักหน้าให้ฉันอ่าน ฉันสูดลม เปิดจดหมาย กลิ่นกระดาษใหม่ตัดกับกลิ่นฝุ่นเก่า อักษรเริ่มบอกถึงเหตุผล เพื่อให้ลูกสะใภ้มีหลักประกัน เพื่อให้บ้านนี้ยังเป็นบ้าน เพื่อกันไม่ให้ใครถูกผลักออกไปในวันที่ใจอ่อน เพื่อสำนึกถึงความเหนื่อยของคนดูแล ประโยคจบลงด้วยชื่อของพ่อสามี ตัวอักษรหนักแน่น รอยปากกากดลงจนเป็นร่อง เงียบงันยิ่งหนา แม่สามีหลับตา เปลือกตาสั่น เธอเอียงหน้าเหมือนฟังเสียงเก่าในหัวใจ นิ้วกดขอบโต๊ะแน่นจนข้อขาว นอกบ้านมีเสียงรถขับผ่าน เสียงยางบดกับกรวดหมาหน้าบ้านเห่าเพียงสองครั้งแล้วเงียบ ลมพัดผ้าม่านตวัดเบา ฉันเก็บจดหมายคืนแฟ้ม หัวใจยังคงเต้นชัด ความอุ่นจากไม้โต๊ะซึมผ่านฝ่ามือ บานประตูลั่นเบาเหมือนเตือนให้เลือกคำ ฉันไม่ได้อยากท้าทาย ฉันพูดเรียบ ฉันแค่อยากอยู่ด้วยความเข้าใจ อยากให้บ้านนี้เป็นที่พักของทุกคน แม่สามีลืมตาช้า แววเข้มค่อยๆถอย แต่ความระแวงยังติดค้าง เธอก้าวไปที่ชั้นลิ้นชัก เธอดึงลิ้นชักออก เสียงโลหะเสียดกันดังใส กุญแจเล็กถูกหยิบขึ้นมาชู หัวกุญแจแกะสลักลายดอกไม้ตู้ไม้หลังผ้าม่านมีรูกุญแจ เธอเสียบและหมุน กลอนแกนในขยับส่งเสียงหนักแน่น ฝุ่นที่ขอบบานแตกตัวเป็นควันบาง ภายในมีแฟ้มเก่าอีกปึก ปกสีกรมสีด เชือกผูกเป็นเงื่อนที่คนโบราณใช้ แม่สามีช้อนแฟ้มออกมาวางกลางโต๊ะ เธอมองฉัน สายตาขอคำอธิบายโดยไม่ใช่คำ ฉันพยักหน้าเล็กน้อย ปลายนิ้วแตะปมเชือก สามีดึงเก้าอี้เข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำชาเริ่มอุ่นขึ้นอีกครั้ง เขากลืนน้ำลาย ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าถาม ฉันคลายปม เชือกหลุดอย่างง่ายดาย ละอองฝุ่นลอยขึ้นรับแสง กระดาษด้านในเผยหัวเรื่อง บัญชีทรัพย์สินและบันทึกการชำระเงิน เส้นบรรทัดเรียงแน่น ตัวเลขต่อเนื่องมาหลายปี มีชื่อแม่สามีเซ็นรับทราบอยู่หลายหน้า แม่สามีขมวดคิ้ว เธอก้มอ่านอย่างเร็ว ริมฝีปากขยับตามตัวเลข ช่วงไหล่แข็งทีละน้อย เธอเงยหน้าขึ้น เสียงเธอนุ่มลงโดยไม่ตั้งใจ เขาจ่ายค่างวดสุดท้ายเมื่อวันก่อนล้มป่วย และส่งคนไปยื่นเอกสารที่สำนักงาน สามีชะงัก ดวงตาแดงขึ้น เขาหยิบหน้าเอกสารที่มีวันที่ล่าสุด นิ้วแตะรอยตรายางใหม่ เสียงกริ่งหน้าประตูดัง สั้นและชัดหนึ่งครั้ง ตามด้วยเงียบกริบ ทุกคนหันไปทางเดียวกัน ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าคนตรงทางเดิน หนักพอดีไม่รีบไม่ช้า เงารูปร่างทาบบนกระจกฝ้า มือกำคันกรจนเย็น แม่สามีมองฉันอีกครั้ง เธอไม่ได้ห้าม ไม่ได้เชื้อเชิญ เพียงปล่อยให้ฉันตัดสินใจ ฉันก้าวไปใกล้ประตู พื้นไม้ดังรับฝ่าเท้า ลมเย็นลอดขอบบานไร้ข้อเท้า กลิ่นดินเปียกจากสวนแรงขึ้น ฉันวางมือที่กลอน หัวใจเต้นชัดในอก สายตาสองคู่ที่ด้านหลังจ้องมา เสี้ยววินาทีก่อนเปิดฉันหายใจเข้า บานประตูขยับ เสียงบานพับร้องแผ่ว ภาพเงาข้างนอกคมขึ้น ชายในชุดสูทยืนถือซองสีน้ำตาล เขาเงยหน้า แผ่นป้ายชื่อที่อกสะท้อนแสง สายตาไม่แข็งแต่ไม่อ่อน มือยกซองขึ้นระดับอก เอกสารเกี่ยวกับสิทธิครอบครองและคำสั่งตรวจสอบ เสียงเขาหนานิ่ง ต้องขอให้ทุกคนอยู่ร่วมฟัง มีประเด็นหนึ่งที่ต้องชี้แจงให้ชัด ฉันหันไปมองโต๊ะ แฟ้มเก่าเปิดค้าง ตราปั๊มสีแดงยังสะท้อนแสงเช้า จดหมายของพ่อสามีวางอยู่ด้านบน แม่สามียืดหลัง เธอเก็บความสั่นไว้ใต้เปลือกตานิ่ง สามีก้าวมาข้างฉัน อากาศในห้องเย็นลงนิดเดียวโดยไม่มีลมเพิ่ม ฉันพยักหน้าให้ชายชุดสูท ถอยให้เขาเข้ามา พื้นไม้ส่งเสียงรับน้ำหนักอีกหนึ่งคน นาฬิกาแขวนตีบอกชั่วโมงใหม่ ชายคนนั้นวางซองบนโต๊ะ เขาคลายนิ้วช้า ซองกระทบไม้ดังเบา สายตากวาดไปที่ไล่ชื่อผู้เกี่ยวข้อง เขาเอ่ยชื่อของฉัน เอ่ยชื่อแม่สามี เอ่ยชื่อสามี แล้วหยุดที่ชื่อสุดท้ายบนแผ่นบันทึก ฉันชะงัก ชื่อที่ไม่คุ้น อักษรคมชัดไม่ผิดตัว แต่อยู่ในบรรทัดหมายเหตุ ชายชุดสูทเงียบไปครู่หนึ่ง เขาเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงยังคงเสมอ แต่ประโยคถัดไปทำให้ลมหายใจในห้องสะดุด มีการลงนามเงื่อนไขพิเศษ แนบท้ายการโอนบ้าน ผู้ลงนามคนสุดท้ายยังไม่ปรากฏตัว และมีสิทธิ์ขอทบทวนกระบวนการทั้งหมด สายตาแม่สามีวูบไหวอีกครั้ง สามีขยับเข้ามาใกล้ฉันโดยไม่ทันคิด ฉันยืนตรง ฝ่ามือแตะสันเอกสารแน่น ชายคนนั้นเปิดซอง ดึงกระดาษออกมาทีละแผ่น แสงเช้าสะท้อนขอบกระดาษเป็นเส้นเงิน ตัวอักษรบรรทัดแรกเริ่มเผยชื่อเงื่อนไขนั้นทีละคำเงื่อนไขพิเศษ ต้องได้รับการรับรองจากผู้ดูแลทรัพย์ ผู้ดูแลทรัพย์ต้องยืนยันเจตนาสุดท้าย ก่อนสิทธิครอบครองจะสมบูรณ์ ห้องเงียบอีกครั้ง เสียงลมหายใจวนอยู่ในอก แสงเช้าคลานช้าไปตามขอบกรอบรูป ฝุ่นยังลอยเป็นเส้นตรง ใครคือผู้ดูแลทรัพย์ ฉันถามชัด คอแห้งจนต้องกลืนน้ำลาย ฝ่ามือยังแตะสันเอกสารแน่น ชายชุดสูทพลิกหน้าเอกสาร ตัวอักษรเรียงครืด ตรายางซ้อนกันสองดวง ลายมือจริงยังเว้นว่างหนึ่งช่อง แม่สามีขยับปลายเท้า รองเท้ากระทบพื้นอย่างเบา เธอเชิดคางน้อย แต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม ชื่อผู้ดูแลทรัพย์ ชายชุดสูทอ่านช้า น้ำเสียงราบเรียบ แต่ทุกพยางค์หนักลงใจ ชื่อฉันถูกเอ่ยก่อน ฉันชะงัก เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรง อากาศรอบตัวแน่นขึ้น สามีมองหน้าฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความลุ้น นิ้วเขาขยี้รอยเหงื่อที่แก้ว เสียงกระจกเสียดไม้เกือบไม่ดัง และชื่อที่สอง ชายชุดสูทเว้นช่วง สายตากวาดไปที่แม่สามี เปลือกตาเธอสั่นเพียงนิดเดียว ชื่อของเธอ อากาศในห้องสั่นเงียบ นาฬิกาตีหนึ่งครั้งแล้วหยุด กลิ่นใบชาจากกาน้ำอุ่นฟุ้งขึ้น เธอจ้องเอกสาร ปลายนิ้วแตะบรรทัดล่าง เส้นหมึกสีดำเรียบ ช่องว่างรอการลงนาม หมายความว่าอย่างไร เสียงเธอนุ่มลง ไม่ใช่ยอมแพ้ แต่กำลังคิดหาทางเดิน ชายชุดสูทเก็บหายใจ เขาวางปากกาบนโต๊ะ แสงสะท้อนปลายโลหะวาบ เสียงปากกากระทบไม้คมและสั้น ต้องมีผู้ดูแลทรัพย์สองคน ต้องร่วมยืนยันเจตนา ต้องยืนยันว่าไม่มีการบังคับ แล้วการโอนจึงถือว่าสิ้นสุด ฉันหันมองรูปครอบครัวบนผนัง ใบหน้าของพ่อสามีสงบ รอยยิ้มบางตาคู่นั้นเหมือนบอกชัด ให้บ้านยังเป็นบ้าน แม่สามีก้มหน้า มือเธอไล้ขอบกระดาษช้า ลมหายใจยาวขึ้น สายตาคล้อยไกลไปถึงอดีต ฉันพูดสั้น ฉันพร้อมลงนาม แต่ขอให้มีเงื่อนไขหนึ่งข้อ ให้บ้านนี้ปลอดภัยสำหรับทุกคน ชายชุดสูทพยักหน้า เขายกแผ่นแนบอีกใบ บรรทัดหัวข้อเกี่ยวกับระเบียบการอยู่ร่วม ตัวอักษรกำหนดการใช้พื้นที่และค่าใช้จ่าย สามีถอนใจเบา ไหล่ที่เกร็งคลายลงนิด เขาเลื่อนเก้าอี้จนขาเก้าอี้ครูด เสียงนั้นวิ่งไปทางหน้าต่าง แม่สามีเงยหน้าเธอพบสายตาฉันเต็มดวง ไม่มีถ้อยคำแข็ง มีเพียงกำแพงที่บางลง ฉันวางฝ่ามือลงบนโต๊ะ เนื้อไม้เย็นแต่นิ่ง หัวใจเต้นตามจังหวะนาฬิกา จังหวะเริ่มเท่ากัน ชายชุดสูทขยับเอกสารให้ตรง เขาวางปากกากลางโต๊ะ ให้ปลายน้ำหมึกจ่อรอคำตัดสิน ให้ทุกคนขยับเข้ามาใกล้กันอีกคืบ ก่อนจะลงนาม แม่สามีเอ่ยช้า เธอต้องตอบฉันหนึ่งคำถาม ทำไมถึงเงียบเรื่องชื่อในโฉนด ฉันสูดลม ลิ้นแตะเพดานปากแห้ง คำตอบเดินเรียงในหัว แต่เสียงต้องนิ่งและสั้น ฉันหวังให้เราคุยกันด้วยเหตุผล ฉันรอวันที่พร้อม ฉันรอให้ใจของทุกคนไม่ใช่สนามรบ ฉันรอให้บ้านเป็นบ้านจริง แววตาแม่สามีคลาย เส้นเลือดที่ขมับเธอไม่เต้นแรง ไหล่เธอตกลงเล็กน้อย มือที่เคยชี้ไปประตูวางราบบนโต๊ะ ลมจากสวนพัดแรงขึ้น กลิ่นดินใหม่ลอยเข้ามา ใบน้ำค้างหล่นจากชายคา เสียงหยดติดจังหวะนาฬิกา ชายชุดสูทเปิดปฏิทินในแฟ้ม เขาวางกระดาษแนบท้ายอีกแผ่น หัวเรื่องการประชุมยืนยันสิทธิ์ ต้องมีผู้ใหญ่บ้านเป็นพยาน สามีเงยหน้าเร็ว เขาเสนอสถานที่ ห้องโถงชุมชนตรงหัวมุมถนน แสงบ่ายส่องเข้าทางหน้าต่างตะวันตก ชายชุดสูทจดบันทึก ปากกาขีดเส้นอย่างเป็นระเบียบ เขาย้ำขั้นตอนอีกครั้ง เอกสารต้องถูกอ่านออกเสียงต่อหน้าพยาน ฉันพยักหน้า แม่สามีเงียบและพยักหน้า รอยขีดคิ้วคลายจนเกือบหาย แต่อีกชั้นยังคงป้องกัน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านดัง เสียงกริ่งคมชัด ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อย สายตาหันไปทางมุมห้อง แม่สามีก้าวไปหยิบ เธอยกหูช้า เสียงของปลายสายดังลอดมา ทุ้มและหนักด้วยปีเดือน ฉันฟังผ่านความเงียบ ได้ยินเพียงชื่อที่เอ่ย ชื่อของคนดูแลเอกสารรุ่นก่อน คนที่พ่อสามีไว้ใจมากที่สุด แม่สามีค้างนิ่ง เธอหันมามองเอกสารบนโต๊ะ มืออีกข้างกดสายฟังแนบหู ริมฝีปากขยับถามย้ำ ปลายสายอธิบายสั้น มีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เก็บรายละเอียดเจตนาระบุห้องและเงื่อนไขการอยู่ร่วม สมุดเล่มนั้นหายไปในวันที่พ่อสามีล้มป่วย อากาศหนาวลงในทันที อย่างไร้เหตุจากลม ฉันมองชั้นหนังสือเก่า สันปกหลายเล่มคล้ายกันเสียจนหลง ชายชุดสูทขยับตัว เขาถามถึงกุญแจลิ้นชักที่ยังไม่ได้เปิด แม่สามีชี้ไปที่ตู้เล็กใต้แท่นบูชา กุญแจอีกดอกห้อยอยู่กับพวงกุญแจไม้ เสียงโลหะกระทบกันใส แม่สามีไขกลอน ลิ้นชักเปิดช้า กลิ่นไม้เก่าพุ่งขึ้นทันที ข้างในมีสมุดปกผ้าสีคราม ขอบขาดเป็นริ้วเล็ก สายผ้าผูกกลางเล่มซีด เธอยกขึ้นมาอย่างระวัง ฉันรับสมุดไว้ ผิวผ้าเย็นและสาก เส้นได้ตรงสันมือสัมผัสชัด หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับนิ้วที่ลูบปก ฉันคลายสายผ้า หน้าแรกเผยลายมือที่คุ้น ตัวอักษรเอ็นเอียงแต่มั่นคง วันที่ถูกบันทึกก่อนการโอนหนึ่งสัปดาห์ มีหัวข้อย่อย กำหนดพื้นที่ใช้สอยให้เท่าเทียม กำหนดหน้าที่ดูแลผู้สูงวัยร่วมกัน และข้อหนึ่งที่ขีดเส้นใต้หนา ห้ามใครใช้คำไล่ออกจากบ้าน ในทุกกรณีที่ไม่ได้ผ่านการประชุมร่วม คำว่าไล่ถูกขีดเส้นอีกครั้ง หมึกเข้มจนทะลุไปหน้าถัดไป สายตาแม่สามีสะท้อนประกาย เธออ่านบรรทัดนั้นซ้ำ ไหล่เธอค่อยๆตกลง ราวกับวางของหนักที่ถือไว้นาน เสียงนกจากหลังคาเริ่มชัด ลำแสงย้ายตำแหน่งบนพื้นไม้ เงาคมแกว่งช้า อากาศอุ่นขึ้นหนึ่งองศา ชายชุดสูทปิดแฟ้มหลัก เขาขอถ่ายสำเนาสมุด ขอแนบเป็นหลักฐานเจตนา เพื่อใช้ในวันประชุมยืนยันสิทธิ์ ฉันพยักหน้าแล้วส่งให้ ปลายนิ้วสัมผัสนิ้วเขาเพียงแวบ ผิวกระดาษครางเบาจากการพลิก หมึกเก่ารับแสงเป็นเส้นเงิน แม่สามีดึงเก้าอี้ เธอนั่งลงตรงข้ามฉัน มือวางเหนือปากกาที่กลางโต๊ะ สายตามองตรงและนิ่ง ถ้าเราเริ่มใหม่ เธอพูดช้า เริ่มจากการอ่านสมุดเล่มนี้ด้วยกัน เริ่มจากการยอมรับกติกาเดียวกัน ฉันพยักหน้า คอโล่งขึ้นน้อย แต่ข้างในยังเต้นแรง ไม่ใช่ด้วยความกลัว ชายชุดสูทวางกำหนดนัด วันพฤหัสบ่ายสาม ที่ห้องโถงชุมชน มีผู้ใหญ่บ้านและพยานสองคน ฉันจดเวลา ปลายปากกาเฉียดกระดาษเป็นรอยบาง แสงบ่ายแรกเริ่มส่องเข้ามา เงาต้นลั่นทมเปลี่ยนทิศอีกครั้ง แม่สามีปิดตาสั้น เหมือนรวบรวมแรงใจ เธอเอ่ยเสริมเงียบ ก่อนถึงวันนั้นเราต้องหาสมุดหน้าท้ายให้ครบ ฉันกับสามีหันขวับ หน้าท้ายหายไปหนึ่งแผ่น รอยฉีกเรียบแต่ชัด เส้นฝุ่นเกาะตรงขอบหายพอดี ทุกคนเงียบ เสียงลมหายใจถูกกลืน ชายชุดสูทรวบเอกสาร สายตาเขาจับที่รอยฉีก เขาเงยหน้า บอกอย่างระมัดระวัง หน้าท้ายอาจระบุสิทธิพิเศษเพิ่มเติม อาจเป็นเงื่อนไขสุดท้ายของผู้ให้ แสงในห้องนิ่ง ฝุ่นหยุดกลางอากาศ นาฬิกาเดินต่อไป แต่หัวใจทุกคนช้ากว่าเดิม ฉันกำมือหลวม ฝ่ามืออุ่นขึ้น ความตั้งใจชัดขึ้นในอก ห้องทั้งห้องรอฟังคำตอบไปของเขา